มือข้าพเจ้า
ข้าพเจ้าขอจะจึงกรม ก็ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชาด้วยอานิสงส์นี้ขอจิตใจของข้าพเจ้าทั้งว่าเป็นมาที่และมีสติปัญญารู้แจ้งธรรมทั้งหมดได้เถิด
สุดยอดไป
ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอยกสมบูรณ์ส่วนกุศลให้กับพระคุณแม่ ปู่ย่าตายายญาติมิตรสหายและก็ในเวรทั้งหลายด้วยเทวดาทั้งหลายด้วยสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยพ่อหลวงด้วย อาจารย์ด้วย ตัวเองด้วย แฟนคลับด้วยคนไม่กล่าวสนายเอง
คุกเข่าให้ดีนะเบญจางคประดิษฐ์อัญชลีวันทาภิวาทนะ พระพุทธเจ้าเนะ ดีๆเลย ครั้งหนึ่ง กราบอาจารย์ที่นี้ คุกเข่าขึ้นดีๆ นี่ นำมือดีๆนะกันครับ
ครับ
ตั้งใจภาวนานะ
ครับ
เห็นยกให้ตั้งเยอะแยะเนี่ย พ่อแม่ปู่ย่าตายายเทวดา พ่อหลวง อาจารย์ตัวเองแฟนคลับต้องตั้งใจภาวนาเอาบุญเยอะๆถึงจะแบ่งให้ได้ทั้งหมดเข้าใจไหม
ครับ
เอายิ้มให้แฟนคลับ นิดนึง นิดนึง เยอะๆหน่อยสิแฟนคลับต้องการเยอะๆหน่อย โอ้แล้วจะไอทำไมแล้ว อันนี้เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไร
I love you.
ลึกเล่นเยอะเนี่ยเนี่ย I love you เลย